ได้ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับเพลง MoonlitFloor ของน้องลิซ่าเพลงรักเพลงแรกค่ะ ซึ่งหลังจากที่ปล่อยออกมานะคะ เพลงนี้ก็ได้กลายเป็นกระแสยอดนิยมอันดับที่ หนึ่ง บน Twitter Worldwide นะคะ อันดับที่ หนึ่ง และ สอง ค่ะ หลังจากที่ปล่อยออกมาไม่นานนะคะ อิทธิพลขั้นสุด สุดปังทั่วโลก สื่อต่างก็ตีข่าวกันหนักมาก แฟนๆทั่วโลกต่างก็ผุดขึ้นแฮชแท็กดังกล่าวนะคะ ก็ออกมาพูดถึงนะคะ แสดงความคิดเห็นในฉบับของตนเองที่เยอะมากๆ น้องลิซ่าก็ได้มาลงรูปนะคะ แล้วก็บอกว่าเพลงหวานเพลงแรกของฉัน MoonlitFloor ได้ปล่อยออกมาแล้ว เพลงนี้พิเศษมากเลย ฉันโตมากับ Kiss Me ตอนเด็ก และตอนนี้ฉันก็มีเพลงนี้ในเวอร์ชั่นของตนเองแล้วค่ะ พร้อมกับแท็กให้ช่างภาพนิโคลัสเจอรดินแห่งฝรั่งเศสนะคะ ช่างภาพคู่ขวัญคู่ใจกันมานานค่ะ หลังจากที่น้องลิซ่าของเราได้ปล่อยนะคะ ก็เรียกได้ว่าลิซ่าเอฟเฟกทำงานในทันทีค่ะ ในแม่จีนก็ไม่แผ่วกันเลยทีเดียวนะคะ มีการเริ่ม stream นะคะ ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ก็ทำให้เพลง MoonlitFloor ของลิซ่าได้ขึ้นชาร์ตเป็นอันดับที่ หนึ่ง บน คิว คิว Music นะคะ ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดของตลาดจีนนะคะ ก็ครองชาร์ตในสัปดาห์นี้เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็รวมถึงขึ้นเทรนด์ในเว็บปอนะคะ มีหลายแฮชแท็กที่เกี่ยวข้อง ทีมแม่จีนก็ออกมา react แสดงความคิดเห็น พูดคุยในฉบับของตนเองที่เยอะมากๆเลยล่ะค่ะ บอกว่าลิซ่ามีความสามารถที่ครบองค์ประกอบ สามารถทำแนวเพลงได้อย่างหลากหลายนะคะ ได้อย่างประสบความสำเร็จ แล้วก็ความน่ารักก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ในส่วนของหนุ่มวอนแจค่ะ ที่แฟนๆคิดถึงแล้วก็ตามหากันมานานนะคะว่าเพื่อนซี้คู่ใจลิซ่าหายไปไหนค่ะ หนุ่มเมเนวอนแจนะคะ ก็ได้มาลงโปรโมทเพลง MoonlitFloor ให้กับน้องลิซ่าด้วยนะคะ ตามด้วยอีโมจิเยี่ยมมากๆค่ะ พร้อมกับแท็กให้ รวมถึงพี่อลิสนะคะ ก็ได้มาแชร์เพลงให้กับน้องสาวอีกด้วยลิซ่าทีมน่ารักจริงๆค่ะ ปิดท้ายหนุ่ม CEO Frederic อาโนนะคะ ก็เข้ามากดไลค์ให้กับน้องลิซ่าในระยะเวลาอันรวดเร็ว เอฟ ซี ตัวยงใจฟู สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่แม่คนไหนนะคะ ยังไม่ฟังเพลงก็สามารถกดเข้าไปฟังเพลงที่ช่อง YouTube ของ LLOUD Official ของน้องลิซ่ารวมถึงไปฟังกันที่ Spotify ด้วยนะคะ